สวัสดีฟรานซิส ดูท่าทางจะงานเยอะสินะวันนี้ นี่ฟรานซิส เธอโอเคไหม
อืม
โอ้ นั่นดูอันตรายนะ
อืม
ไม่ต้องกังวลไปฟรานซิส เราซ่อมเธอได้ รออยู่ตรงนี้นะ ฉันจะไปเรียกทอมเจ้ารถลากมาช่วย
อืม
นี่ทอม เธอกำลังจะกลับไปโรงจอดรถหรอ ฟังนะทอม เธออาจจะต้องวกกลับไปแล้วล่ะ เพราะว่าฟรานซิสเจ้ารถยกกำลังมีปัญหา เขาต้องการความช่วยเหลือจากเธอ ขอบคุณนะทอม ป่ะ ไปช่วยฟรานซิสกัน ว่าแต่ว่าฟรานซิสอยู่ไหนกันล่ะเนี่ย นั่นไงทอม ดูนั่น ฟรานซิสรอเราอยู่ตรงนั้น โอ้ ระวังนะทอม นี่ฟรานซิส ทอมมาช่วยเธอแล้วนะ ไปโรงจอดรถกันทุกคน มาเริ่มกันเลยดีกว่า เอาล่ะ เราจะเริ่มจากอะไรดีทอม
อืม
อืม ที่ยกงอ ซึ่งค่อนข้างอันตรายมาก ใช่แล้ว เราต้องเปลี่ยนที่ยก อันนี้ใช้ได้ไหมทอม ใช้ได้นะ เยี่ยมไปเลย
อืม
ได้เวลาถอดที่ยกอันเก่าออก แล้วก็ใส่อันใหม่เข้าไป
อืม
สำเร็จแล้ว เธอดูดีมากฟรานซิส อ้อทอม เราต้องเคลือบสีใหม่ด้วยนะ นั่นไง อันนี้ใช้ได้ไหม เก่งมากทอม โอ้โห ฟรานซิส เธอดูดีสุดๆไปเลย โอ้โอ ทอม เรายังมีงานต้องทำอีก ใช่แล้ว เราต้องทำอะไรสักอย่างกับไฟฉุกเฉิน อันนี้ใช้ได้ไหม ไม่หรอ โอเคแล้วอันนี้ล่ะ ใช้ไม่ได้เนาะ อันนี้ล่ะ เยี่ยมไปเลย ทำได้ดีมากทอม ทุกอย่างดูสมบูรณ์แล้ว ทำงานให้สนุกนะฟรานซิส บ๊ายบาย เราเจอกันใหม่นะทอม บ๊ายบาย สวัสดีชาลี วันนี้ดูยุ่งๆนะ โอ้ไม่นะชาลี ตะขอเธอพังซะแล้ว เอาล่ะไม่ต้องกังวลนะ ทอมเจ้ารถลากสามารถช่วยซ่อมเธอได้ในเวลารวดเร็ว รอเดี๋ยวนะ ฉันจะไปเรียกเขาให้ นี่ทอม ชาลีเจ้ารถเครนกำลังมีปัญหา ไปกันเถอะ ทอม หาชาลีเจอไหม นั่นไงเขาอยู่นั่น รีบไปเร็ว นี่ชาลี ทอมมาแล้ว เราจะพาเธอไปโรงจอดรถ ลำบากนิดนึงนะทอม ไปกันเลย เรามาถึงโรงจอดรถแล้ว ชาลี ทอมจะตรวจเธอเดี๋ยวนี้เลยนะ อืม ก่อนอื่นเราต้องเปลี่ยนตะขอก่อน ไหนมาดูซิว่าเรามีอะไหล่แบบไหนบ้าง อันนี้ใช้ได้ไหมทอม นั่นสินะ มันดูแข็งแรงไม่พอ อันนี้ล่ะ จริงสิ อันนี้คือสมอเรือ แล้วอันนี้ล่ะ ใช่เลย เธอดูดีแล้วชาลี ต้องขอบคุณทอมนะเนี่ย มีอะไรอีกไหมทอม ตัวหมุนดูทำงานไม่ปกตินะ ทอมว่าไงล่ะ ใช่แล้ว ต้องใช้ประแจมาไขให้แน่น จะได้ทำงานได้ดีขึ้น นั่นไง ประแจอยู่ตรงนั้น เยี่ยมมาก ชาลีไหนลองดูซิว่าใช้ได้หรือยัง ดีจังเลย เกิดอะไรขึ้นทอม มีปัญหาอะไรหรือเปล่า อ๋อ ไฟหน้าแตก เราเกือบมองข้ามไปแล้วแน่ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเนาะ ฉันรู้ว่าเธอสามารถซ่อมได้ง่ายๆเลย เราต้องใช้ไฟขนาดไหนสำหรับชาลีล่ะ ว่าไงล่ะทอม ใช่แล้ว อันนี้ดูเหมาะสุดๆไปเลย ชาลี เธอมีไฟหน้าใหม่แล้วนะ เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ มีอะไรอีกไหมทอม อ๋อ เป็นความคิดที่เยี่ยมไปเลย มาอาบน้ำให้ชาลีกันดีกว่า เริ่มกันเลย เย้ ตอนนี้เธอก็ดูเหมือนใหม่แล้วชาลี เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน เก่งมากทอม บ๊ายบายชาลี ไว้เจอกันใหม่นะทอม ทอม นี่ทอม ตื่นได้แล้ว มีโทรศัพท์แน่ เกิดอะไรขึ้นหรอ โอ้ เบนเจ้ารถเกลี่ยดินกำลังตกอยู่ในปัญหาหรอ ไปกันเถอะ เบน ไม่ต้องห่วงนะ ทอมกำลังมาแล้ว เขาจะช่วยเธอได้ในไม่ช้า ทอม เจอเบนไหม ดูสิ เขาอยู่นั่นไง เร็วเข้า ไงเบน เป็นยังไงบ้าง เกิดอะไรขึ้นล่ะ เบนบอกว่าเครื่องยนต์เขาพังล่ะ แล้วมันก็พังจริงๆด้วย ไปโรงจอดรถกันเถอะ ไปกันเลย เรามาถึงโรงจอดรถแล้ว เบน ทอมจะตรวจดูเธอแล้วนะ งั้นเริ่มจากการทำความสะอาดก่อนเลย สะอาดแล้ว เธอดูสะอาดเอี่ยมอ่องไปเลย ขอบคุณนะทอม ว่าไงล่ะทอม จริงสินะ มาตรวจดูเครื่องยนต์กันดีกว่า มันดูยับเยินมากเลย ใช้ได้ไหมทอม อ๋อ ดีจัง ดูเหมือนว่าเราจะมีเครื่องยนต์ที่ใช่พอดีเลย นี่เบน เรามีเครื่องยนต์ที่เหมาะกับเธอพอดีเลย เยี่ยมมากทอม เกิดอะไรขึ้น มีปัญหาอะไรหรือเปล่า อ๋อ กระจกแตก เราเกือบลืมไปแล้วแน่ แต่ฉันว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรใช่ไหมทอม เพราะเธอซ่อมได้อยู่แล้ว เจออะไรไหมทอม ฉันว่าเธอต้องเจอแน่ๆเลย เบน เธอมีกระจกใหม่แล้ว เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะ เธอดูดีสุดๆไปเลย ลาก่อนเบน ไว้เจอกันใหม่นะทอม บ๊ายบาย ว่าไงอีเธน งานเยอะหรอ เกิดอะไรขึ้น มีปัญหาอะไรหรือเปล่า โอ้ไม่นะ เราต้องเรียกคนมาช่วย ฉันจะไปเรียกทอมเจ้ารถลากมาให้ ทอม นี่ทอม อีเธนเจ้ารถดัมต้องการความช่วยเหลือจากเธอ เดี๋ยวฉันจะบอกทางให้ เขาอยู่แถวพื้นที่ก่อสร้าง รีบไปเร็ว ทางซ้ายเลย นั่นแหละ เกือบถึงแล้วทอม ไม่ต้องห่วงนะอีเธน ทอมกำลังมาแล้ว เอ๊ะ เขาอยู่ไหนนะ อ้อ อยู่นั่นไง นี่อีเธน ทอมมาช่วยแล้ว เรามีปัญหาทอม กระบะท้ายของอีเธนค้าง ไม่ต้องกังวลอีเธน เราจะพาเธอไปโรงจอดรถ แล้วก็ซ่อมเธอ โธ่ อีเธนหนักเกินไป สงสัยเป็นเพราะหินที่เขาบรรทุกอยู่แน่เลย ทำยังไงดีล่ะทอม มีไอเดียไหม จริงสิ ไปเรียกชาลีเจ้ารถเครนมาช่วยดีกว่า นี่ชาลี มาช่วยหน่อยได้ไหม เยี่ยมไปเลย ตอนนี้อีเธนก็มีน้ำหนักเบาพอที่จะลากไปโรงจอดรถได้แล้ว ขอบคุณนะชาลี เรามาถึงแล้วอีเธน ปัญหาคืออะไรทอม อ๋อจริงสิน็อตที่เชื่อมกระบะท้ายแน่นเกินไป งั้นไปหาไขควงมาคลายน็อตให้หลวมหน่อยดีกว่า ไขควงอยู่ไหนละทอม หาเจอไหม เก่งมากทอม ตอนนี้กระบะท้ายของอีเธนก็ขยับขึ้นลงได้เหมือนเดิมแล้ว อ้าว ดูเหมือนว่ายางจะแบนด้วยนะ เราต้องใช้เครื่องสูบลมเติมนมให้แล้วล่ะ เครื่องสูบลมอยู่ไหนเอ่ย อ้อ อยู่นั่นไง เธอจะต้องเติมลมเข้าไปให้เต็มเลย นั่นแหละ โอเคทอม เธอคิดว่าอีเธนต้องได้รับการทาสีใหม่ด้วยใช่ไหม ไม่ใช่สีนั้น เราจะไปหาสีอื่นได้ที่ไหนกันล่ะ บนชั้นดีไหม ดีมากทอม นั่นคือสีที่ถูกต้อง ว้าว อีเธนดูเหมือนรถคันใหม่เลย ดูสิว่าเขามีความสุขมากแค่ไหน มีอะไรอีกเหรอทอม สังเกตเห็นอะไร นั่นสินะ ไฟเบรกของอีเธนไม่ทำงาน ต้องหาดีๆนะ เธอต้องหาอันที่ใช้ได้สำหรับเขาเท่านั้น ไม่ใช่ นั่นมันไฟกระพริบ อันนี้ก็ไม่ใช่ นี่คือไฟหน้า เพราะมันสีขาว อันนี้แหละ ไฟเบรกจะมีสีแดง ดีมากทอม เข้ากันได้พอดีเลย ชอบไหมล่ะอีเธน เธอดูดีมากเลยนะ บายอีเธน แล้วเจอกันใหม่ทอม